คอมเพรสเซอร์ตัวนี้นะครับก็เป็นของ Volkswagen นะครับภายนอกก็ยังถือว่าดูดี นะครับติดสติกเกอร์มาใหม่ นะนี่ก็ถือว่าใช้ได้ไม่นานเพราะว่า รู้สึกคอมตัวนี้พ่นทรายมานะ ภายนอกดูสวยเห็นไหมครับ เราก็มาดูเปิดดูภายใน ดำ นะครับแล้วดูลูกสูบ เนี่ยลูกสูบแบบนี้ใช้ไม่ได้นะครับ ถือว่าฟิล์มที่เคลือบลูกสูบมาเนี่ยมันลอกออกหมดละ ถูกเสียดสีหมดละนะครับ คอมตัวนี้เป็นคอมที่บิวมาใหม่นะครับ บิวซึ่งบิวแบบไหนไม่รู้นะครับ ดูสิครับเนี่ย ดูไม่ได้เลย อย่างเนี้ยลูกสูบเนี่ยใช้ไม่ได้นะครับ หลายคนก็บอกเฮ้ยลูกสูบเสียแล้ว ซ่อมได้ไหมมีหลายคำถามนะ ลูกสูบเสียอย่างนี้ เอาลูกสูบไปโยนทิ้งนะครับ <laughs> มันใช้ไม่ได้ เพราะฉะนั้นไม่ต้องถามนะครับถ้าเกิดลูกสูบเสียเนี่ยซ่อมได้ไหม นะครับ ผมเองสามารถ ซ่อมได้หมดเพราะว่าเรามีคอมเพรสเซอร์เนี่ย ค่อนข้างเยอะ นะครับก็ ลูกสูบแบบนี้ ก็เปลี่ยนได้นะครับเปลี่ยนได้เรามีเปลี่ยน เนี่ย เปลี่ยนได้ คือต้องเปลี่ยนนะลูกสูบของเก่าเนี่ยมันจะใช้ไม่ได้นะครับ เราต้องเข้าใจกันไม่ว่าจะเป็นลูกสูบหรือว่าระบบอะไรก็แล้วแต่มีการเสียดสีสึกหรอแตกหัก มันก็ต้องเปลี่ยนชิ้นอุปกรณ์นั้นๆออกไป นะครับถือว่าอันนี้ก็ถือว่าเลวร้ายมากเลยเน่าเลยเห็นไหมครับ ดำปีเลย ไอ้อย่างเงี้ย <coughs> ก็ สามารถ ซ่อมให้คืนชีพได้ คอมเพรสเซอร์ตัวนี้ส่งมาจากเชียงใหม่นะครับก็เปิดให้ดูแล้วก็ถ่ายวิดีโอให้ดูด้วยแล้วก็ภาพนิ่ง สวัสดีครับสวัสดีครับช่างแดง มือบิ้วคอมจากลพบุรีนะครับ สวัสดีครับ เสมือดีสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับยามบ่ายนะ อากาศร้อนปีนี้นี่น่าจะร้อนเอาเรื่องเลยเพราะฉะนั้นผู้ใช้รถเนี่ยควรดูแลรักษาให้ช่างบำรุงรักษาให้ช่างที่ท่านไว้ใจอยู่ใกล้บ้านอะไรก็แล้วแต่ บอกเพื่อนช่างนะครับจังหวัดใกล้เคียงกันอะไรพวกนี้ลองเช็คดูเผื่อมี เพื่อนช่าง ที่มาเรียนซ่อมคอมไปแล้วเขาก็สามารถซ่อมได้นะครับซ่อมได้จบ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านด้วยรถสไลด์นะครับ นี่เห็นไหมครับว่า มันเป็นอย่างเงี้ยถ้าเสื้อสูบอะไรต่างๆเนี่ยเราก็ สลับสับเปลี่ยนใส่เสื้อของญี่ปุ่นได้นะครับสเปคเดียวกันอะไรกันพวกนี้ก็สามารถใส่ได้ ครับเนี่ย มีเพื่อนช่างอยู่หลายที่ทีเดียวนะหลายจังหวัดทีเดียว นะที่ซ่อมคอมเพรสเซอร์เป็น ภาคใต้ก็มีหลายๆภาคภาคอีสานก็มีอะไรก็มีนะเพื่อนช่างที่มาอบรมมาเรียนรู้จากผมเนี่ยผมบอกให้หมดเลย ทุกรายละเอียดนะทุกรายละเอียดบอกได้เลยนะครับแล้วก็ซ่อมแล้วจบ ซ่อมแล้วใช้ได้เลยนะครับ นี่เห็นไหมอย่างเนี้ย เราก็ต้องมาดูชิ้นงานนะครับ <coughs> มันสามารถ ซ่อมบำรุงได้นะครับหลายคนบอกเอ้ยซ่อมได้ยังไงมันเป็นสนิมอย่างนี้ ก็มันมีวิธีซ่อมนะครับ ลูกสูบเสียอย่างนี้ซ่อมได้ยังไง ถอดกลไกออกมาอย่างนี้เลยนะครับถอดออกมา เราก็ดูซิอะไรมันเสียบ้างนะครับ เห็นไหม นะ ลูกสูบเสียอย่างนี้ซ่อมได้ไหม ซ่อมได้ นะ หลายคนบอกเฮ้ยมันจะซ่อมได้ยังไงวะมันเสียหมดแล้วเนี่ย ซ่อมได้ยังไงอย่างเงี้ยซ่อมได้ คือเปลี่ยนลูกสูบ เปลี่ยนลูกสูบที่ดี นะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับช่างเล็กนี่ นะ <coughs> ครับ งานเยอะไหมช่างเล็กไม่เจอกันนานไม่ได้พูดคุยกันเลย แดงไดนาโมโคกสำโรงรับซ่อมคอมเพรสเซอร์อันนี้เห็นป่ะแล้วก็มีอยุธยา มีที่ไหนอีกล่ะ รู้หลายจังหวัดผมจำไม่ได้ต้องกางโฉนด <laughs> ถึงจะรู้ว่าเพื่อนช่างอยู่ที่ไหนจังหวัดอะไรบ้างที่ซ่อมคอมเพรสเซอร์เป็น ที่ซ่อมคอมเพรสเซอร์เนี่ย คือแบบว่า คอมรุ่นใหม่ๆอ่ะเอาง่ายๆเลยอ่ะหลายรุ่นนะในรถยุโรปในรถญี่ปุ่นก็เหมือนกันที่ใช้ solenoid valve เดี๋ยวผมให้ดู solenoid valve เนี่ยใช้ solenoid valve เนี่ยมีหลายรุ่นหลายสเปคด้วยกันจะมียาง4ชั้น5ชั้น6ชั้น7ชั้น ก็สุดแล้วแต่ คอมใหม่ๆหลายยี่ห้อหลายแบรนด์ ใส่ไปนี่โอ้โห ติดตั้งไปปุ๊บ ได้ใช้งานได้ไม่นานตีกลับแล้วอะไรรู้ไหมช่างก็เคลมไม่ได้ เคลมไม่ได้แล้วเดือดร้อนใครก็เดือดร้อนช่างนั่นแหละเพราะอย่างน้อยเจ้าของรถเนี่ยเฮ้ยเมื่อแอร์ไม่เย็นปุ๊บหรือแอร์เย็นบ้างไม่เย็นบ้างเขาก็ต้องกลับมาหาช่างที่ซ่อมหรือติดตั้งไป มันก็เลยเกิดปัญหา ว่า เปลี่ยนใหม่แล้ว ทำไมใช้ได้ไม่นาน วัตถุดิบ ผลิตที่ไหน วัตถุดิบเป็นยังไง ตรงนี้แหละมันคือปัญหา เพราะฉะนั้นช่างที่ซ่อมเป็นได้เปรียบ แน่นอนเพราะว่ามีงานสมมุติมันตีกลับฉุกเฉินพวกนี้ก็สามารถแก้ไขได้ แก้ที่ต้นเหตุที่มันเกิดปัญหาได้ นะครับช่างก็ไม่เจ็บตัวมาก เจ้าของรถอาจจะเสียเวลาหน่อย ช่างทุกคนไม่ต้องการให้งานตีกลับ แต่ทุกคนเจองานตีกลับแน่นอน ใช่ไหมครับ เพราะที่ผมพูดเนี่ยมันเป็นเรื่องจริง เพราะว่าผมลงมือซ่อมอยู่ทุกวัน ผมก็จะรู้ว่าเฮ้ย เน้นแล้วเน้นอีกเลยแต่ว่าช่างเองก็ต้องมีความรับผิดชอบ รับประกันให้ลูกค้าดูแลให้ลูกค้า ทุกคนไม่อยากให้งานตีกลับแต่ทุกคนเจองานตีกลับ นะมีแต่เปอร์เซ็นต์ก็อยู่ที่ว่าเฮ้ยมันจะน้อยหรือจะมากหรือ มันเกี่ยวกับอุปกรณ์อื่นๆนะครับ เสีย อุปกรณ์อื่นๆเสียทำให้แอร์ไม่เย็นได้ เพราะ หลายคนก็บอกเฮ้ยมันก็ไม่เกี่ยวกันสิอะไรต่างๆพวกนี้ ABS เสียก็ ABS สิ ไม่ใช่นะถ้าไม่รู้แล้วอย่ามาเถียง <laughs> ต้องบอกไว้เลยถ้าไม่รู้แล้วคุณอย่าเถียง นะครับ ยางผู้เรียกเครื่องยนต์มันเริ่มชำรุด มันฟรีเป็นบางครั้งก็ฉุดคอมไม่ได้แอร์ก็ไม่เย็นไฟก็ไม่ชาร์จอย่างนี้เป็นต้น วาล์วน้ำตายนะฮะปั๊มน้ำทำงานไม่ดีแอร์ก็ไม่เย็นก็ตัดระบบแอร์ทิ้งตัดคอมเพรสเซอร์ทิ้งก่อนมีแต่ลม อย่างนี้นะครับ ความร้อนเครื่องยนต์บนเรือนไมล์ไม่ขึ้นแต่ในเครื่องมันร้อน เพราะวาล์วน้ำไม่เปิดเซ็นเซอร์วัดไม่ได้ความร้อนที่หน้าปัดไม่โชว์ นะครับ ยกเว้นรถบางรุ่น วาล์วน้ำตาย ความร้อนก็โชว์เพราะว่าเขาติดไอตัว thermo switch เนี่ยมา2จุดด้วยกันทางน้ำด้านน้ำเข้าแล้วก็ด้านในนะครับมันก็ทำให้เซ็นเซอร์นั้นวัดได้นะครับ วัดได้ทั้ง2จุดนะครับ ก็ต้องดูเรียนรู้กันไปนะครับสำหรับเพื่อนช่าง <coughs> อันนี้เขาเรียกว่าไม่ใช่คอมไฟฟ้านะคอมที่ใช้ solenoid valve เป็นตัวปิดเปิด ถ้าคอมไฟฟ้าเนี่ย มันจะต้องเป็นแบบนี้เดี๋ยวเพื่อนช่างบางคนเนี่ยไม่เข้าใจนี่คือคอมไฟฟ้าใช้มอเตอร์ นะฮะคอมเพรสเซอร์อย่างนี้นะครับมีอินเวอร์เตอร์อย่างนี้นี่คือคอมไฟฟ้าที่จะเปิดสอนกันนะครับวันเสาร์อาทิตย์ที่จะถึงนี้นะครับก็จะเป็นของเนี่ยคัมรี่ นะคัมรี่เวลไฟ อัลพาร์ดนะฮะ พวกนี้นะครับพีอูดนะครับนี่ จะเป็นคอมไฟฟ้าที่ใช้ตัวมอเตอร์นะครับรายละเอียดปลั๊กไฟ นะปลั๊กตรงนี้เสร็จแล้วขดลวดภายในนะครับ ก็วันเสาร์ก็เริ่ม9 โมงนะครับเริ่ม9 โมง เหลือเวลา แค่ <coughs> ไม่กี่วัน นะครับ ใครพลาดและอีกยาว <laughs> แล้วแถมให้คอมเพรสเซอร์ให้คนละ1ตัวนะคอมไฟฟ้ายกคอมไฟฟ้าที่สมบูรณ์มาให้1ลูกซิ มาให้ดูหน่อยซิว่าคอมเพรสเซอร์ที่เราให้เราแจกไปเนี่ยมันใช้ได้จริง นะครับมันใช้ได้จริงแล้วก็ test ให้เรียบร้อยนะครับ test เลยว่าไอ้คอมเพรสเซอร์หมุนใช้ได้อะไรพวกนี้นะครับ เดี๋ยวผมเอามาให้ดูก่อนนะ เรื่องคอมไฟฟ้า ที่จะสอนกันวันเสาร์อาทิตย์นี้ แล้วก็ยังแถมให้ เรื่องสแกนเนอร์นะอาจารย์ต๋องจะมา present ให้ดูซักถามกันเลยว่าเอ้ยคอมไฟฟ้าต้องเข้าไปโหมดไหนอย่างไรนะครับ นี่ก็เป็นคอมไฟฟ้านี่เป็นแบบนี้เลยมีสายไฟติดแบบนี้นะครับทุกตัว เราก็เช็คให้พร้อมเลย สายไฟแบบนี้นะครับเป็นคอมเพรสเซอร์ นี่เลยตัวนี้เลยที่ให้ นะครับให้ไปหนึ่งลูก คุณไปดูในเซียงกงนะครับ ที่ไม่ได้ test ไม่ได้อะไรตัวหนึ่ง แพงนะครับไม่ใช่ถูกนะเท่ากับมาเรียนเนี่ยถ้าแบบโอ้โหได้น้อยมากเอาง่ายๆพอได้คอมเพรสเซอร์ไปตัวหนึ่งสวยๆพวกนี้คุณก็เกินคุ้มแล้ว นะครับคอมเพรสเซอร์ตัวใหม่นะตัวหนึ่งเนี่ย บอกเลยว่า 5-6 หมื่นนะ ตัวหนึ่ง 5-6 หมื่นบาท นะแล้วคอมเพรสเซอร์พวกนี้ผมคัดมาหมดนะครับนี่ สวยๆทั้งนั้นกิ๊กๆนะครับกิ๊กเดียวก็ปวดหัวหลายกิ๊กยิ่งปวดหัวใหญ่เอาแค่กิ๊กเดียวก็พอ นี่เห็นไหม นะฮะสวยฝาอาจจะมีบางตัวก็อาจสนิมบ้างอะไรบ้างแต่ว่า อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์และมอเตอร์ใช้ได้หมดนะครับ ผมมีเครื่อง test นะครับมีเครื่อง test นะ นี่เห็นไหมสวยไหม ใครพลาดก็อีกนาน ใครยังไม่ได้ลงทะเบียน นะครับก็รีบลงนะเพราะว่าครั้งนี้มาก็คือสอนเสาร์อาทิตย์แล้วก็ส่วนที่ออนไลน์เดี๋ยวเราก็ถ่ายคลิปลงไปให้เพิ่มเติมอีกครั้งหนึ่งนะครับ เขาใช้ตรงรุ่น พวกคัมรี่อะไรต่างๆพวกนี้นะครับคารี่เวลไฟอัลพาร์ดนะครับก็ไปให้บริการกันได้ถ่ายน้ำมันคอมใหม่เปลี่ยนชุดภายในยังไงเดี๋ยวผมถอดให้ดูหมด นะครับ ก็เดี๋ยวมีโต๊ะใหญ่ๆตรง2ช่องเนี้ย2ล็อกข้างหน้าเนี่ยตรงนี้โน่นไปโน่นเลยเห็นไหม ยาวเลยนะครับก็เรียง หน้าเขาหากันแล้วก็เสร็จแล้วอาหารกลางวันระหว่างเสาร์และอาทิตย์นะครับก็เดี๋ยว จัดการไว้ให้เลยนะครับ มีให้เรียบร้อย นะครับ สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านด้วย ก็อย่างเนี้ยนะก็ มีเพื่อนช่างนะครับผู้ใช้รถจะอยู่จังหวัดไหนอย่างไรผมแนะนำให้ได้นะครับผมมีเบอร์อยู่ว่าช่างคนไหนที่เขาซ่อมคอมเพรสเซอร์เป็นแล้วผมจะได้ให้ท่านเข้าไปตรวจเช็คและบำรุงรักษาได้อย่าปล่อยให้คอมเพรสเซอร์เสียแบบนี้ นะฮะอันนี้เปลี่ยนอย่างเดียวนะครับแต่ช่างซ่อมยังมีวิธีนะในการซ่อมบำรุงให้ประหยัดเงินในกระเป๋าได้มากที่สุด สวัสดีครับทุกท่านครับ